สวัสดีเพื่อนๆเหล่าตัวแทนยมทูตทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Gourmet นะครับ ขออนุญาตไปเที่ยวมาหลายวันนะครับคิดถึงเพื่อนๆจังเลยนะครับ <laughs> อายไม่มีอะไรมากนะครับก็กิจกรรมที่ผ่านมาที่ ไม่อยู่นะครับก็ฝากอาจารย์เบิร์ดของเรานะครับคุณ TH Bird นะครับฝากดูแล ID ไว้นะครับก็ มาดูกันว่าคุณเบิร์ดทำอะไรไว้ให้บ้างนะครับ คุณเบิร์ดบอกว่าเขาไต่หอไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูท้าทายหอนะครับ ตอนนี้หอมังกรไปที่236แล้วนะครับหอเสือก็ยังติดอยู่ที่เดิมนะครับ210ส่วนหอหลักนะครับก็ประมาณ641นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับก็ได้ที่อัดคลิปไปให้นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับเมานะครับ ไม่ <laughs> รู้จะลงอะไรครับลงหอไว้ให้นะครับก็เดี๋ยว จะมาทำหอ ที่เพื่อนๆขอไว้ให้นะครับก็คือจะเป็นหอหลักนะครับแล้วก็ หอเสือนะครับที่ลงไว้ก็น่าจะมีแค่หอมังกรกับหอเต่านะครับหอหงส์ผมไม่แน่ใจผมลงหรือยัง <laughs> จำตัวเองก็จำไม่ได้ <laughs> สติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสตังก็ไม่ค่อยจะเหลือแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูในส่วนของกิจกรรมนี้กันบ้างดีกว่านะครับ กิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับพอดีกลับมาทันพอดีเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆตัวไหนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้แลกตัวที่เราไม่มีก่อนนะครับโดยเฉพาะ ตัวที่เรามีความสัมพันธ์นะครับอย่างอิจิโกะเนี่ยก็เอาอิชินไปนะครับฮาริเบลอะไรพวกนี้นะครับแต่พวกนี้ผมมีครบหมดแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่ง พวกนี้ผมก็มีครบหมดแล้วนะครับไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับก็มีอย่างเดียวที่ผมสนใจก็คือเศษแดงนะครับดังนั้นอย่างที่ผมเคยบอกว่าผมจะแลกเศษแดงนะครับก็คงจะต้องแลกแล้วนะครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ แลกได้สูงสุดนะครับของผมมีอยู่ประมาณ171โทเค็นนะครับหรือ7แผ่นป้ายนะครับ ผมก็แลกสูงสุดไปเลยแล้วกันนะครับ จัดไป20เศษ ถามว่าพอไหมก็ไม่น่าจะพอนะครับ แลกที่เหลือนะครับก็จะเหลือประมาณ7เศษนะครับแต่เนี้ยมันขาดไปอีกอันนึงผมไม่ได้เติมไว้นะครับเนื่องจากไม่ได้ว่างเลยนะครับ คงจะต้องไป ใช้อย่างอื่นแทนแล้วกันนะครับก็คงจะเป็นอะไรได้บ้างเนี่ย ตอนนี้ผมขาดหยกขาดทองค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้างั้นผมแลกอันนี้อันหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็มาแลกหยก ประมาณนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้หยกก็ขาดแคลนทองก็ไม่ค่อยพอ <laughs> เกมนี้ไม่มีอะไร balance เลยนะครับก็จบไปนะครับสำหรับกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับตู้ Exchange นะครับสำหรับกิจกรรมตีปกป้องเมืองคาราคุระนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมส่วนของการ กาชานะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครเติมตังค์นะครับ360 VIP นะครับจะได้ Stark SSR มานะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เติมไป2วันแล้วนะครับ เพื่อจะได้Stark นะครับแล้วก็อาวุธปลุกตื่นของเขานะครับ แล้วก็มีกิจกรรมของคุราฮาร่านะครับเป็นร้านค้าลดราคานะครับ เราก็จะ เลือกซื้อของได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะยังแพงอยู่นะครับเลยคิดว่า ไม่เอาดีกว่า <laughs> เก็บหยกไว้สุ่มดีกว่านะครับ แล้วก็กิจกรรมกาชาปองนะครับแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วเหลือ6นาทีนะครับแต่ว่ากิจกรรมกาชาปองเนี้ย พรุ่งนี้มันยังมีอีกวันนึงนะครับมันก็จะสุ่มให้ได้ทั้งหมดครบ100ครั้งนะครับ วันละ30นะครับ ฉะนั้นวันนี้เรายังไม่ได้จัดเลยนะครับก็เดี๋ยวจะมาโชว์ความเกลือนะครับหลังจากไปทะเลมานะครับเดี๋ยวมาดูว่าเกลือเราจะติดมือมาหรือเปล่านะครับ ไปลองดูกันดีกว่านะครับ30ครั้งจัดไป10โรครั้งที่10เอ้ยไม่ใช่ <laughs> 10โรแรกเลยปะโธ่อ้าว10โรครั้งที่2นะครับ ผมไม่เคยหวังอะไรอยู่แล้วนี่เห็นไหมบอกแล้วว่า <laughs> เกลือติดมือซึ่งของเก่าก็เกลือยังคาอยู่แล้ว นั่น <laughs> อยากให้ความเกลือมันลงไปกับทะเลจริงๆไม่ได้อะไรครับ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย มีแต่ขี้เกลือนะครับที่ติดมือมานะครับ พรุ่งนี้ก็ น่าจะยังเกลืออยู่เหมือนเดิมนะครับ100มาดูกันว่า100โลเราได้อะไรบ้างนะครับ100โลจะได้ในสุ่ม ในส่วนของหีบสุ่มตำราลับนะครับคือเราได้มาเราก็ต้องไปกดสุ่มอีกรอบนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับ ของผมขาดอีก40เนาะของผมมีเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็กลุ่มกาชาปองได้80ครั้งนะครับเอาเท่าที่มีนะครับถ้าเกิดใครไม่มีก็อย่าไปฝืนนะครับ <laughs> อย่าไปฝืน ของผมจะพอไหมเนี่ย ของผมเหลือเท่าไหร่อ๋อเหลือ37น่าจะครบนะครับได้อีก30โอเคน่าจะครบ แล้วก็นี่นะครับกิจกรรมหีบสมบัติเดี๋ยวขอเปิดหยกให้มันชื่นใจก่อน100นึงไปชิวๆฮะอะไรมา20 <laughs> โอ้ยเกลืออะไรจะขนาดนี้เนี่ย มัน ไม่อยากกดอะไรต่อแล้วตอนนี้ <laughs> หลอนมือตัวเอง เอาอะไรก่อนดีเอาหีบก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากที่ผมเปิดหีบ รอบแรกนะครับ10อันไม่ได้เศษแดงเลยสักอันนะครับอย่างที่เปิดไปให้ดูคราวที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเช็คกันว่ารอบนี้เราจะมาไหมเศษแดง สักอันขออันเดียวพอ <laughs> โอ้ยได้เว้ยเอ้ยได้มา2โอ้แล้วก็เศษอาวุธSSR นะครับ20อันนะครับถือว่าดีไหมก็ถือว่าตอบเลยครับว่าไม่ <laughs> ไม่ดีอ่ะ <laughs> ไม่โออย่างนี้ไม่โอเลยอ่ะ แล้วก็ไปอันนี้นะครับได้ของขวัญนะครับ แล้วก็ไปส่วนอันนี้เลยนะครับในส่วนของเศษสารพัดนะครับซึ่งผมแลกไว้น่าจะได้เศษแดงประมาณสัก30อันนะครับ <laughs> ไปดูซิว่าจะได้เศษแดงหรือเปล่า แวบ เฮ้ย10อัน10อันเหรอโอเค ถือว่าโอเคเลยแหละเพราะว่า700มีอยู่700คิดว่าน่าจะเพียงพอกับมุเงสึ5ดาวนะครับ อ้าวโหค่อยมีกำลังใจในการเล่นขึ้นมาหน่อยโอ้โหเอาสมดกำลังใจเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนผมเต็มอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ผมก็เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยว รอเพื่อนๆของผมเนี้ยใครไม่ออนผมก็จะทำการอัปไปออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าใครไม่ออนมั่ง <laughs> มีครับออนกันหมดทุกคนนะครับก็ต้องรอไปก่อนนะครับผม มีอะไรอีกให้ผมเล่นอีกไหมนะ น่าจะไม่มีอะไรให้ผมเล่นแล้วแหละตอนนี้แหละน่าจะใช้ไปเกือบหมดแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะรอเก็บไว้ใน ตัวครั้งคลิปต่อไปเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัว พรสวรรค์ละกันนะครับ พรสวรรค์เนี้ยมันมีหลายหลายอย่างที่เราจะต้องมาอัพนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับผมอัพในตัวของมุเงสึไปแล้วนะครับพรสวรรค์ของเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับพรสวรรค์ของมุเงสึ อันนี้มันอันนี้โซที่4ช่องที่4นะครับ เป็นการตัวละครทั้งหมดนะครับอัตราคริอัพถึง 3% นะครับ เยอะมากๆนะครับ 3% ดังนั้นถ้าเกิดตัวมุเงสึมาแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมอัพตัวนี้ด้วยนะครับผม ทีมเราจะได้ ตีแรงขึ้นนะครับอัตราคริเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพา รอบหน้าแล้วผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าตัวไหนที่มันอัพ defense team มากนะครับแล้วก็อัพตัว attack team นะครับแล้วก็อัพตัว crit team นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ ทำคลิปไว้ให้แล้วเพื่อนๆจะได้ทำการอัพตัว ละครได้อย่างไปอย่างถูกทางนะครับว่า เป็นทีมถึกเราก็ควรจะไปอัพตัว defense ซึ่งตัว defense ตัวไหนอ่ะเราควรอัพพรสวรรค์บ้างนะครับหรือแล้วถ้าเกิดทีม speed เนี้ยอยากอัพ damage อัพ crit เราต้องไปอัพตัวไหนบ้างนะครับจะได้อัพให้มันเป็นตัวตัวไปนะครับผม ถ้าอย่างนั้นสำหรับวันนี้นะครับก็กิจกรรมผมน่าจะมีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะได้ไปพักผ่อนก่อน <laughs> กลับมาถึงก็มาทำคลิปให้เลยนะครับผม ก็ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่ติดตามช่อง Red Comet นะครับผมเพิ่งเห็นว่ามันขึ้นไป600 กว่า Subscribe แล้วนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่เอ็นดูช่องเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ <laughs> มาถึงตอนนี้แล้วถ้าเกิดใครยังไม่กด Subscribe ก็รบกวน Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่กด Subscribe แล้วไม่ต้องกดนะครับผม กดแค่ครั้งเดียวพอนะครับผมกดอีกครั้งมันจะไม่ใช่ซับแล้วนะครับผม ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้จะมีแค่นี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ